ใครเคยลองไหมเคยเหรอ เคยปะอ้าวทำไมทุกคนเคยอ่ะอ้าวทำไมเคยอ่ะ
จูจ้ว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ SoftpomzChannel เอาละค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็อยู่กันในช่วงซื้อมาเพื่อค่ะ ซื้อมาเพื่อ หลายคนนะคะบอกว่าคิดถึงชุดแฮมเบอร์เกอร์ของเรานะคะ วันนี้เราก็เลยเอาแฮมเบอร์เกอร์มาใส่สักนิดนึงนะคะ เป็นไงคะ เอาละค่ะ และซื้อมาเพื่อของเราในวันนี้นะคะ เรามาลุยกันที่ชิ้นแรกเลยค่ะ วันนี้ไม่มีคำบรรยายอะไรเลยเลย
วันนี้เป็นอ่าเครื่องมือเครื่องใช้แล้วกัน
ทำไมมันมีชิ้นส่วนนะ ฮะ นี่คือครบแล้วใช่ไหมไม่มีแล้ว อันนี้หน้าตาเหมือนที่โกนขนหน้า ใครเคยเห็นป่ะที่มันแบบอย่างเงี้ย เราเคยไปแถวเยาวราชแล้วที่เขาจะมีอะอึมที่เขาจะเป็นแบบเหมือนสลิงแล้วก็ขูดหน้าใช่ป่ะ แล้วก็จะมีเวอร์ชันที่แบบเหมือนใช้ในครัวเรือนอะแล้วเอามาทำอะไรกับองุ่นเหรอ ไว้ให้กินอย่างเงี้ยเหรอ เป็นช้อนตักองุ่นเหรอ มันคืออะไรอะอ๋อมีอันนี้ มันคือที่ปลอกเปลือกองุ่น ทำไมมนุษย์เราต้องปอกเปลือกองุ่น for small grape อ๋อ มันมี อันนี้ small อันนี้ big แล้วยังไงต่อนะ ใส่เข้าไปแล้วก็จ้วงออกมา ทุกคนลองดูองุ่นที่โดนปอกเปลือกแล้วดิ มันดูไม่ใช่องุ่นอะมันดูเป็นแบบลิ้นจี่ลำไยอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าให้เราลองจ้วง insert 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 อย่างเงี้ยหรอ นี่คือคิดเองนะคะทุกคนโจอ่า insert หมุนไปช้าๆ อย่างเงี้ยหรอ อ้าว เนื้อหายไปด้วย มันคือการลอกถลกหนังอะ <laughs> ถลกหนังองุ่นน่ะ กว่าจะกินได้แต่ละเม็ดอะกินเข้าปากเลยง่ายกว่าจริงๆ คือซอฟเริ่มทำไม่เหมือนที่เขาสอนแล้วอะทุกคนเราเสียดายเปลือกทุกอันที่ออกมาอะ เปลือกออกจะอร่อย เปลือกอร่อยยังไงเปลือกก็อร่อยนะ คือด้วยด้วยทีมงานเราซื้อเป็นองุ่นเขียวมานะคะ แล้วเปลือกก็สีเขียว คือปอกมาเสร็จดูไม่ออกเลยว่าปอกแล้ว องุ่นแดงเห็นไหมเวลาเขาปอกเสร็จมันดูออกไงว่าปอก อันนี้ดูไม่ออกอะว่านี่ปอกแล้วนะ อืม texture ไม่มีเปลือกก็ดีแฮะ เฮ้ยมันดีกว่าที่คิดนะ ใครเคยลองไหมเคยเหรอ เคยปะอ้าวทำไมทุกคนเคยอะอ้าวทำไมเคยอะก๊อฟเราเหลือก๊อฟหนึ่งคนก๊อฟเคยปะ ไม่เคยใช่ปะเดี๋ยวเราปอกให้ แต่ว่ามันก็จะมีบางความเชื่อนะคะ ทุกคนว่าผักผลไม้อะไรแบบนี้ถ้าเกิดเราซื้อมา สมัยนี้มันอาจจะมาจากฟาร์มจากอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่อยู่บนเปลือกอาจจะไม่สะอาดไง
เลอะเทอะเละเทะ
ใช่ไหมมันเลอะเทอะเละเทะมากเลยอะนึกว่าก๊อฟไม่กล้ากินแน่เลยเอออ่ะเชิญค่ะ เราขอ present อีกรอบนึงนะว่าบนมือคือมัน มันมันดูแย่มากเลยนะคือมันดูเหี่ยวอะมันดูเละอะอยากกินเปลือกให้อะ เป็นไง texture ไม่มีเปลือก
มันแบบมันไม่เป๊ะอะแบบเวลากินเปลือกองุ่นด้วยมันจะแบบ
เออมันเวลากัดมันจะมีความ splash แบบกรึบมันกัดหนังไส้กรอกอะแต่พอไม่มีเปลือกแล้วอะมันไม่มีหนังไส้กรอกอะเธอก็ถือว่าเป็นของที่มีประโยชน์อยู่นะคะทุกคนสำหรับใครที่อยากปอกเปลือกองุ่นนะคะชิ้นต่อมาค่ะซื้อมาเพื่อ นี่บางทีอร่อยองุ่นอร่อยนะมีของกินอร่อยอีกไหมตอนแรกไม่เจออะไรเจเดนสิ่งนี้คือ อะไรอะแกทำไมมีรูแบบนี้แกมันคืออะไรอะสายรัดหัวเหรอสายปิดตา
ให้ลองเดา
ดูตรงนี้ไว้ทำไมอะใส่ดั้งจมูกเหรอวะ <laughs> ไม่น่าใช่ตรงนี้หูเหรอ
อ่ะเฉลย
ฮะคืออะไรอ่ะเขาบอกว่าอันนี้เป็นสายคาดทำให้แก้มสลิมสำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยแก้มช่างเยอะซะเหลือเกินเขาบอกว่าถ้าเกิดเราสวมใส่สิ่งนี้อ่ะเดี๋ยวเราสวมใส่ให้ดูนะคะนี่เลยค่ะทำไมฉันต้องสวมใส่ให้ดูฉันไม่เข้าใจ อ่ะอย่างนี้นะคะอุ้ยมันรัดจริงนะมันดึงขึ้นมาเลยรูเล็กๆนี่คือไว้กับหู แล้วเราก็รัดเข้าไปเยอะๆให้มันตึงหน้าเราเข้าไป <laughs> เขาบอกว่าเวลาเราใส่แบบนี้นานๆเนี่ยมันจะเกิดความร้อนใช่ไหมคะเห็นไหมเห็นไหมเกิดความร้อนเสร็จปุ๊บเนื้อหนังแก้มเราเนี่ยจะเกิดการขับเหงื่อออกมาเหมือนได้ burn burn ไขมันบริเวณหนังแก้มของเรานะคะนี่ซื้อมาหกสิบบาทเองเหรอเฮ้ยทุกคนใครอยากมีแก้มเล็กๆเนี่ยหกสิบบาททุกคนกำลังหัวเราะอะไรกันอยู่เลย
ท่ามัน <laughs> รูปร่างมันแปลกประหลาดดี
เออแต่ตรงนี้มันมีความแน่นนะเหมือนเขามีเสริมนี่ไงใช่ตรงนี้มันมีแผ่นใยเสริมอะไรไม่รู้เป็นนวัตกรรมของเขาซึ่งซอฟอ่านไม่ออกนะคะแล้วเขาก็บอกถ้าเราประกบไปเนี่ยอืมไขมันแก้มระเบิดเลย <laughs> หอมเลยแต่ไม่ช่วยเรื่องจมูกอะไรเลยจมูกแค่รัดไว้เฉยๆอะไม่คุ้มเลยอะ <laughs> เนี่ยโดนรัดไปจมูกคือบานเลยนะ <laughs> เหมือนไหมเหมือนเนาะแต่มันก็แอบตึงนะตึงเกินไปแล้วขยับหน้ายากความรู้สึกตึงเหมือนเวลาแบบคือซอฟไม่เคยฉีดโบท็อกนะแต่แบบได้ยินมาว่าถ้าโบท็อกอ่ะมันจะตึงๆใช่ไหมคะความรู้สึกเดียวกันเลยมันจะตึงอ่ะต้องบอกก่อนว่านวัตกรรมนี้เนี่ยเขาออกแบบมาว่าเพื่อวัตถุประสงค์นี้นะคะแต่ว่ายังไม่มีการการันตีนะคะยังไม่เคยเห็นคนรีวิวว่าใช้แล้วแก้มลดจริงหรือเปล่าถ้าใครอยากรู้ก็ลองหาซื้อหาลองหาใช้ได้นะคะในราคาหกสิบบาทถูกกว่าข้าวหนึ่งจานในบางร้านอีกซะด้วยซ้ำนะคะชิ้นต่อมาค่ะซื้อมาเพื่อ เอเดนวันนี้แมวหายไปไหนปกติจะมีแมวก่อกวนไม่ใช่เหรอ
จะบอกว่าชิ้นนี้ไม่ได้อยู่ในกล่อง
เอ้าแล้วเธอเอากล่องมาให้เราทำไมอะ
แต่มันอยู่ตรงกล่อง
แต่มันอยู่ตรงกล่องเฮ้นี่คืออะไรอะหุ้ย มันคืออะไรอะไม่ใช่สำหรับคนใช่ไหมหน้าเราก็จุ่มเต็มที่เลยทุกคนมันคืออะไรมันเหมือน กดกิ่งสำหรับแมวใช่ไหมแต่มันคืออะไรเดี๋ยวนะ เอ็ดดี้เอ็ดดี้ ไหนเอ็ดดี้ดูซิเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาบอกว่าซื้อมาเพื่อแมวเลยนะเนี่ยนี่นี่นี่ เอ็ดดี้ตรงนี้ตรงนี้เอ็ดดี้ดมกลิ่นเอ็ดดี้เอ็ดดี้เอ็ดดี้นี่นี่นี่กินอะไรก็ไม่รู้นี่นี่นี่เอ็ดดี้มานี่เร็ว เธอซื้อของมาถูกชิ้นใช่ไหมมันคือลูกอมสำหรับแมวให้เลียแบบแปะไว้ตามผนังอุ้ยดึงออกได้ด้วยแล้วถ้าแปะอย่างนี้ได้ไหมก็ได้แต่แปะผนังดีกว่าเอ็ดดี้เอ็ดดี้มาโชว์ความฉลาด ฉลาดเฉลียวโอ๊ยหนักมากเลยไอ้จุ่มฉลาดเฉลียวนะ นี่เอ็ดดี้เอ็ดดี้เอ็ดดี้ขนมแมวเนี่ยฉันต้องกดหัวแมวขนาดนี้เลย เอ็ดดี้แมวเลียไหมเอ็ดดี้ มันต้านแรงเราอะเอ็ดดี้ช่วยเลียหน่อยนะเอ็ดดี้เลียเลียเฮ้ยผ่อนคลายขึ้นผ่อนคลายขึ้นฉันรู้สึกบาปอะเธอ เดี๋ยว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 เมื่อกี้เขาบอกขนมสำหรับแมวอะสภาพเหมือนเวลาแบบโดนพ่อแม่บังคับให้ทำการบ้านหรือว่าพ่อแม่บังคับให้กินพริกหยวกอะไรอย่างเงี้ย แม่ ไม่มีใครอยากกินเลยเหรอคะในนี้มาโอ้ยในนี้เจ้าขา มานี่นะคะหนูจำหาขนมเว้ยหนูจำหาขนมใช่ไหมคะนี่มันอันนี้อันนี้ไม่หนมลูกอมแม่เลียเลียไหมเลียไหมเลียไหม
เฮ้ยไม่ตกใจ
อ๋ออ๋อไม่ไม่ตกใจเลียเลยอ้าวไม่ลอยเหรอเลียอีกหน่อยเลียอีกหน่อยทำไมทุกตัวแมวทุกตัวมันต่อต้านนะ ถ้าไหนนี้ไม่กินคือไม่มีแมวตัวไหนในบ้านกินแล้วนะอ๋อติดต่ำไปเหรออย่างนี้ลองเลียให้หน่อยเลียเลียแล้วเลียไหม
สงสาร
ไหนนี้ไม่เลีย อย่างนี้มันเลียเลยเหรอไหนอันนี้บอกหน่อยมันมันรู้สึกยังไงอะคะถึงถึงไม่กินอะคะ และนี่ก็คือขนมแมวเลียที่คนเองก็กินไม่ได้นะคะแล้วเราก็เก็บนะคะหรือจริงๆมันอาจจะมีหลายรสชาติหลายแบรนด์นะคะก็ทดลองกับแมวที่บ้านท่านเพราะแมวแต่ละตัวน่าจะมีความชอบทางรสชาติที่ไม่เหมือนกันเดี๋ยวนะซื้อมาเท่าไหร่อ่ะอันเนี้ยอ๋อสามสิบห้าบาทโอเครับได้เออสามสิบห้าบาทเนาะหรือเพราะราคาถูกไปแมวเราเลยไม่กินปะแบบดมแล้วรับรู้ได้ลูกอมสามสิบห้าบาทเยะอะไรอย่างเงี้ยด้วย <laughs> มาชิ้นต่อมาค่ะซื้อมาเพื่อ เจเดนเฮ้ย เอ๊ะอะไรอะไฟหรอโคมไฟหรอมีอะไรบนกล่องอีกไหมไม่มีแล้วไฟหรออ๋อ ร้องเป็นหัวไซเรนเลยอ๋อ ไอ้นี่แน่เลยไอ้เจ้าขยายส่วนหน้าจอวะคือสมมติว่าเรามีโทรศัพท์มือถือเฮ้ยวันนี้อยากดูคลิปช่อง softpomz จังเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็กดเข้าไปคลิปช่อง softpomz เสร็จแล้วปุ๊บบางทีเราดูจอเล็กๆเนี่ยเวลาเราเปิดใช่ไหมคะมันก็จะเล็กเกินไปเวลากินข้องกินข้าวนะคะสิ่งที่เราทำได้ก็คือสอดเข้าไปแบบนี้อ้าวติดเคสเสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไปแบบนี้โอ้ใหญ่ขึ้นจริงทุกคนเหมือนเล่นมายากลเลยอะ ไม่ใช่การใหญ่ขึ้นธรรมดานะคะทุกคนมันชัดด้วยนะประเด็นไม่รู้ว่าเขาทำยังไงหน้าเลนส์ตรงนี้มันมีแบบส่วนเว้าส่วนโค้งแบบฟังเสียงนะ กลัวเสียงนี้ นึกออกมามันจะมีเส้นๆน่ะแต่ว่าข้อเสียคือสมมติว่าซอฟอยากจะนั่งกินข้าวตรงนี้อย่างเงี้ยระยะที่ซอฟเห็นคือไม่เต็มจอนะมันต้องเงยอย่างเงี้ยเฮ้ยชิ้นนี้มีประโยชน์แต่ว่าก็ต้องไปหาที่ตั้งที่เหมาะสมกับระดับสายตานิดนึงนะคะสิ่งนี้ซื้อมาในราคาเท่าไหร่คะสี่สิบบาทนวัตกรรมนี้มีมูลค่าสี่สิบบาทเท่านั้นค่ะสำหรับใครที่ใช้มือถืออยู่นะคะแล้วรู้สึกว่าอยากจะซื้อมือถือใหม่เพราะว่าดูซีรีส์ลำบากอ่าไม่ต้องเสียตังค์ซื้อมือถือใหม่แล้วเพราะแพงเกินไปนะคะสี่สิบบาทจะช่วยให้ท่านสะดวกสบายในการใช้ชีวิตกับสายตาของคุณนะคะเฮ้ยดีอันนี้ดีอันนี้ดี ชอบค่ะ เอ๊ะ ขาตั้งเหรอ มีคนตาดีบอกเห็นขาตั้ง ไหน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 เฮ้ย มีขาตั้งจริงด้วยอะเอ้ย ได้อยู่แต่ต้องวางประมาณนี้ ถ้านั่งกินข้าวไปดูไป เอ้ย ได้ ได้ใช้ได้ค่ะ ใช้ได้เลย โอดีอ่ะ อันนี้ชอบ สี่สิบบาทเอง แต่ก็ด้วยคุณภาพ สี่สิบบาทนะคะ อาจจะต้องใช้งานอย่างทนุถนอมและระมัดระวัง อ่ะนี่นี่นี่ให้ทางกล้องดูไปไง ตั้งอย่างเงี้ยระยะหนึ่งก็คือนั่งกินข้าว แล้วก็ดูได้สบายๆ ไม่ต้องคอตกก้มดูคลิปอะไรใกล้แบบนี้นะ เออ ขยายมาแล้วมันชัดด้วยนะ สุดยอดค่ะ ชิ้นต่อมาค่ะ ซื้อมาเพื่อ วันนี้มีของเยอะจัง อุ้ยยังไม่หมดใช่ไหมมีอีก
อันนี้อันสุดท้าย
อ้าว อันนี้สุดท้ายแล้วเหรอ อ้าว ทักปุ๊บหมดเลย อะไรกันน่ะเด้นหมดแล้วเหรอ นี่คือใคร ทำไมทำหน้าโกรธเรา ด้านหลังเขียนแค่ว่าน้ำส้มสายชู Angry Mama Microwave Cleaner อ๋อ ที่ทำความสะอาดไมโครเวฟ ก็คือเราเนี่ยเพียงแค่ใส่น้ำเปล่าและน้ำส้มสายชูเข้าไปในตัวแม่ ถึงหัวแม่เลยหนูขอโทษนะคะ แต่พลาสติกแอบคมนะ อ่าแม่ได้ถอดวิกผมออกมาแล้วนะคะ นี่ก็คือให้ใส่น้ำส้มสายชูตามขีดที่เขียนไว้อ่าที่เราเห็นไงน้ำส้มสายชูนะคะแล้วก็เติมน้ำเปล่าจนถึงขีดที่เขียนว่า water เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็แค่ประกอบร่างแม่กลับมาอ่าพอเราเป็นทรงแบบนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะคะ เราก็นำไปใส่ไมโครเวฟเจ็ดนาที ตั้งความร้อนสูงสุดเวลาจะหยิบ Angry Mama ออกจากไมโครเวฟให้หยิบตรงแขนนะคะ เพราะจะไม่ร้อน แล้วก็ใช้ฟองน้ำทำความสะอาดไมโครเวฟด้านในต่อได้เลย เหมือนกับว่า เจ็ด นาทีที่อยู่ในไมโครเวฟเนี่ยแม่จะร้อนจนแบบเห็นไหมคะ มีละอองน้ำออกมาอย่างเงี้ยเหมือนร้อนร้อนควันหูออกหูแล้วอะเหมือนเรากลับบ้านดึกขโมยตังค์แม่เติมเกมอะไรอย่างงี้นะคะ แม่ควันออกหู และไอ้น้ำที่ออกจากหัวแม่เราเนี่ยมันคือน้ำส้มสายชูกับน้ำเปล่ารวมกันนะคะ แล้วก็จะไปทำปฏิกิริยากับผนังของไมโครเวฟทำให้ตอนเราเช็ดทำความสะอาดคราบสิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยหลุดออกได้ง่ายขึ้นจนเหมือนใหม่ค่ะเวฟเสร็จแล้ว เจ็ด นาทีในความร้อนสูงใช่ไหมคะ แล้วก็พอหมดเวลาเนี่ยเราก็ปล่อยไว้เฉยๆอีก สอง นาที ให้มีปฏิกิริยาด้านในไปก่อน แล้วเราก็ค่อยเปิดฝาเขาเรียกว่าเปิด เปิดประตูออกมา <laughs> แล้วก็เอาฟองน้ำนะคะใช้กับน้ำส้มสายชูที่เหลืออยู่ในตัวคุณแม่นะคะ มาเช็ดทำความสะอาดได้ในตัวไมโครเวฟค่ะ โอเค จริงๆ เนี่ยเราไม่ต้องใช้ Angry Mama ทำความสะอาดไมโครเวฟก็ได้นะ เราแค่ทำแม่เราโกรธจริงๆ แล้วแม่ก็จะใช้เราไปทำความสะอาดอีกทีนึง ไมโครเวฟสะอาดเหมือนกันไม่ต้องเสียตังค์ซื้อด้วย ก็เอาเป็นว่าอันนี้ซอฟเดี๋ยวซอฟจะไปลองใช้ดูนะคะว่าใช้ได้จริงไม่จริงยังไงเนาะแต่ซอฟคิดว่าคงใช้ได้จริงนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราถ่ายทำเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นเพราะว่าไมโครเวฟจริงๆ มันจะมีตัวตะแกรงตะแกรงเพื่อป้องกันรังสีใช่ไหมคะแล้วก็ถ้าไปกล้องถ่ายเจาะเนี่ยควันที่ออกข้างบนหัวแม่เราอาจจะเป็นละอองละอองอาจจะไม่ได้เห็นชัดเจนยังไงก็เราอยู่กับ Angry Mama ค่ะ ซื้อมาเพื่อ เย้เอาเลยค่ะ และนี่ก็คือซื้อมาเพื่อของเราใน อี พี นี้นะคะ กับชุดแฮมเบอร์เกอร์ด้วยนะคะ หลายคนที่คิดถึงเนี่ย หายคิดถึงได้แล้วนะคะ หยิบมาใส่เรียบร้อยแล้วสำหรับของที่อยู่วันนี้กับพวกเรา ราคาค่อนข้างจะย่อมเยาประหยัด และก็มีฟังก์ชันที่ Amazing มากเลยนะ แต่เพื่อนๆชอบถูกใจชิ้นไหนนะคะ อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันได้ที่ใต้คลิปนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณสำหรับการรับชม ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เพื่อนๆสามารถรับชมซื้อมาเพื่อตอนอื่นๆ หรือซอฟรีวิวนะคะ กดดูได้ที่ตรงนี้ค่ะ หรือว่าคลิปอื่นๆสนุกๆนะคะ จากช่อง softpomz เนี่ยอีกหนึ่งช่องก็กดอยู่ได้ที่ตรงนี้ อย่าลืมกดติดตามทั้งสองช่องนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากซอฟก่อนใครเลยค่ะ